หับเข่า <kaz> กันมาเรื่อยๆชาติจันเรนหามมาจากหัวไอ้ผูปไก่ไก่พี่น้องมาถอกไว้อยู่ลานชาัินาเดงหุ่นอยู่ดูชาติเปนอะเบิ่งนะเป็ดมันเนาะโดยกับทักทายสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซีบัสสุขุทุกคน มันนี่กะสาพวงกะลุงไปเกี่ยวเขาคือเก้าเนาะมันเนาะเขาสูนาเวียงนางางคือเก้ามันเกี่ยวเขานียมันกะพระท่านเล้วเนะตอนนี้ขาพพวงกะเกี่ยวเขาเ,าเ,ออนนาเขา,ขา,ขากลางด้วยพี่น้องเลยเขากลางเนาะพอเขางานมันยังเขียวอยู่เกี่ยวเขา,ขากลางก่อนเอนาะพอช่วงไปเกี่ยวเขามื่อนี่อ่ะฝนฟ้าบ่อเป็นใจพี่น้องเลยคือฝนสิโต๊กอยู่เลยเนาะ หากเมื่อซช้านี่ก็บญาติญาติประุกปแป๊กอยู่สะพวงคิดว่าฝนจะตกเลยน้องก็พระเจ้าก็บอกอยู่ข่าวๆเนาะข่าวว่าฝนจะตกพี่น้องเลยเจนนี่เลยก็บญาตเนาะตัวใหญ่ตกเนาะ,ะเพราะว่าข้าวน่าสะพวงกับก้อยเมืม่อไหร่ตกก็ได้จำเป็นเนาะเท่ากับเกี่ยวเป็นกรรมเอาข้างไว้เชิดต่อพ่วงเนาะ เกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำมโนมบรรยากาศยามเช้าเดอ้อพี่น้องเลยบรรยากาศบางเนี้ยคืมฟ้าคืมฝนอะรีได้พี่น้องเลยบรรยากาศยามเช้าต้องมาเกี่ยวเขาเกี่ยวเขาคือเกา่าหน่อมาเนี้ยอยาประจำวันจนเท้าเลี้ยวเขาเ่าพอดิบุกอ้อยนวะันแลแทนะเนี่ยไปงอกกัต้อนกับต้อนอยู่ สุกมาแล้วเหลืองมาแล้วข่าวโดอ่เข่าวโดกระเบิดเลยเนาะอันนี้เป็นข่าวกลางข่าวพันสิบเอ็ดพี่น้องเลยพังกับเกี่ยวอยู่ ฝนจะตกแล้วมันเนรอเนี่ยอะไรก็ยามันเกี่ยวเลยเอาบาทันเลยบรรยากาศเนี่ยมันเศร้าเปิดภาพมาแดดแจ้งแป้งมาเลยพี่น้องเอ้ยคิดว่าฝนจะตกเนาะมันเศร้าเลยสวยๆออกมาแล้วแดดแล้วนี่เนาะกระไฮเนาะย่านฝนตกห้ามเข่าอยู่เกี่ยวมบ้านเลยกับสามสี่ให้ยังไม่ได้คนพี่น้องเลย เกี่ยวข้าวเส้านี่ก็นาะน,น,นี่เห็ดเป็นการ,รไหว้ยันฝนต้องห้ามฮ่าห่อนห่อนพี่น้องระเด็ดออกมากหลังห่อนเลยเนาะนี่กระเมนนองนองพืน้นเนาะพื้นที่สะวพวกเอาไปตำสาเก,กาแน่นิดเด็ดฮ่าเกี่ยวเมื่อวานนี่เนาะอ,อยู่แคมหวยพวกยันฝนต้องห้ามอยู่กันใจอยู่พี่น้องเอ้ฮ่าเกี่ยวเขาอย่งางพันเลี้ยวให้เดียเ่ยวสองคนเกี่ยวสองคน ทั้งเม่กับลานกันกำลังยางลงมาแต่ทั้งเทียงลมผัดเย็นมีแห้งเด้บานเกี่ยวเขาจะเป็นกรรมว่ายังฝนต้องห้ามตัวเชนเอ้ยตัวเชน เชนลมาเกี่ยวขาเข่าเบอลขาวแน,า,วน,า,วนามาใช้ออโอ้สบายดีสาธายคลิปได้นี่ยเชนสบายดีไหมโอ้ยเกี่ยวข่าตัวนั่งได้แต่ละด้วยเกี่ยวแล้วเอ้าเชนสบายดีไหมนะดีด้วยเชนแต่ว่าตีเชนก็เชนเดือดใส่เกือบงามแท้ลงมาเกี่ยวเข่านี่ อ้าตัวเชนมาเกี่ยวข่าวซอยบานแล้วไวอยู่ดอกบนานน้อยใช่เองมันอะ <laughs> कमे कौन सतो 别看了，你呢？ กระบอกก็กันอีกแ้วม่หมเกี่ยวบอเลบ้าเกี่ยวเขาให้นหนึ่งนะจักแล้วผมเห็นตะเมมัเมนเนะนี่ยแม่เตนวางแล้วต่อตะเชน หนาก็เลี้ยวให้เดียวเด้อแต่สามานี่พี่น้องเลยก็แสนนะนนะฟ้ามืดฟ้ามืดฝนเข้ามาเลยพี่น้องเลยสะพวงกัเกีียวเขาเลียกับขึ้นไปมัดเข่าเนาะมัดเข,ข่าคนเข่ามากองไหวพี่น้องเลยขึนมากองไหวบนเดียวอย่กใค้เนาะเราว่าเอาแพย้ยางเนาแพ่ตังค์มะม่งมะโปกไหวพี่น้องเลยคนขึ้นมาใช้ล่อเข็นฮสุกข,ขึ้นมา จนเมื่อยฮ่าเมือม่อยฝ้า,มาเมื่อยผลว่าไรอ่าท้องฟ้ากันมึนๆเนาะใครตาว้าบรรยากาศอ่าลมพัดพี่น้องเอ้ยลมพัดเย็นข่าวมากองไว้ก่อนอย่าผนตกห้ำเนาะอืบรรยากาศดีมาเลยเนาะสาธกะบหับเข,าข่ากันมาเรืเ่อยๆสาธจนเลน่นหามาแต่หวยกูุ ไก uhh ่ไก่พุนอมาถอกไว้อยู่ลานโหอยู่ห่วยพุนอหาพุนมาทางเม่สะพวงกันยางลงไปปุ๊บไก่เด้ออืมสุดสัปดลห์เราไปล้วบุ้งไงบ้านฟาทุถจนอ่อนคือพักหนึ่งพี่น้องเลยหาบเขาเลยกระแตปุ๊บเนาะปุ๊บ พวกมึงน,นี่เอ้ยสะพวงหามนะดูแคมห่วยนอขึ้นมาถอกอยู่ลานพี่น้องเอยพี่เอกอยู่พี่เนาะพี่ถอกอยู่ลานเดี๋ยว่าอยู่ห่างเพื่องพี่เดินพี่เนาะป้าย่างเพื่อสิฮอตอ่อ,อนปลาละาพักหนึ่งพิน,นอ้อยใครจะว่ามีลมพัดเนาะเด้ออ่า บ่มีแดดนะมันบดแบบได้ทีได้นะหาบเข่าก็พอและวผมเลยสะพวงหามาเลยสะฮัดเพิ่นหามาเลยเพิ่นเอาเบื้องละแปดมัดนอกจากเพื่อนเบื้องละหามาที่กับเบื้องละพกพี่น้องเลยนักฮะผมกระไก่หนึ่งเนาะมึงเนื้อเข่าเกี่ยวประทันพี่น้องเลยอวกชุกเต็มทงมาแล้วนี่เนาะ เกี่ยวประทันเด้อผงอกวะเลยมื่อกี้เกี่ยวได้หน่อยเดียวนาะงหฮเดียวสักก่โมฆเข่ามุนฟ้ามุดฝนมาแล้วผัวสหัสเพื่อจะหอนนอนก็่พักหนึ่งสหัสหาเล้งหุ่นอยู่ผัวสหัสเป็นเอาเบิ่งละแปดมัดเนาะมันจะแปะเบื่อละเจ็ดบางที าหายใจหอบพี่น้องเลยผู้ตั้งแต่หิมหพอยจนพุ่งละผู้หาบจนเมื่อยจนอ่อนกค่คักงหนึ่งสะพวงกันเลยโอ้พี่น้องเลยมาเด้อน้องไผรชิมาหาบข้าวซอยสีแดงข้าไม้ห็นกินดอกพี่น้องเลยอ่าวเขจะห่อนเลยใครในแต่าวา่ามีลมอนะไรเนาะถามว่าบ่มีลมจักชิว่าซ้ำไรถามว่าบ่มมีลมนะ ถ้ากันวันนี้กันบ,บดๆคึมๆเนาะเลยพากันมาขนเข่าพี่น้องเลยขนเข่าขึ้นไว้เนาะแย่ผลต้องห้ามถ้าสิป,ป้าว่าแย,ย่ผลต้องห้ามเนาะอ่าก็จะเอาข่าวว่า,า,วาผลิต,ตก็วันที่4ที่4ที่5ข่าวว่าผลิต,ตก็ตั้งแต่เริ่มแต่วันที่4เนาะพอวันที่5ที่6นี่แหละแต่เพราะว่าแย่ผลต้องห้ามเข่าเนาะก็เลยพากันมาขนเข่าพี่น้องเลยบรรยากาศป้า เมื่คึอมีลมเนาะไอ้ตาวามีลมแหละมาพวงเอาเรื่องละหกมัดด้นที่น้องบว้เป็นหกมัดกัสีบลอดเลยเนาะนึกดึกึกมาหอนนักเดี่น้องเ้นันัก เดี๋ยวฉีหอดแล้วเบิ่งน้ำหกหมัดได้หนึ่งเด้อหัดนอนก็พักหนึ่งไปฉีดหอดลานเนาะ ว้าเจ้าพวงงางเนาะขอโทษขอไพ่ลายพี่น้องไว้กล่องกระสันจาบพวงถือเอาเนาะหากระเลี้ยวพี่น้องเลยคนเขับหากระเช้านอนตอนนี้กะขุดตั้งแต่เที่ยงนะตอนนี้ก็กนนกเป็นเวลาชั่วโมงหรือว่าสี่โมงแรงเนาะสามกเลี้ยวพี่น้องเลย จนอ่อนคือพักหนึ่งบรรยากาศยามแรงเด้อบาดท,ที่นี่เนาะจนคำจนมืดเลยเนี่บรรยากาศดีดีลมพัดเย็นบ่อยๆ่อยเนาะเขากับบรรยากาศอ่เกี่ยวข่ายามแรงเลยตอนนี้สาพวงกับร่างจะขึ้นพักพ่อนก็เนาะเมื่อยแห้งเลยเข่าเทียงเขาไม่ได้กินพี่น้องเลยมันบ่ยากเลยเนาะเห็ดเบียกเมือ่อยจนกินข่าบ่แซ่สลายก,กินแต่อ่า ขนมสลายเนาะขนมเลยว่าน้ำนี่แหละอ่ะจังนั้สฉันรบคลิปนี้ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อเนาะอสัพเพวงก็บจิจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวพบพ่อในคลิปหน้าเอาไปเลพี่น้องเลยเนาะสัพเพิงก็ก่อนอื่นสัพเพิงก็บจิขอขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเอฟซีที่เข้ามาติดตามภาพส้มแระห้กันตังใจสัพเพิงตลอดมาเด้อเนาะอ่ะบรรยากาศยามแรงเนาะเสียงอ่ะจักปั่นข่าวพี่น้องกัยอยู่ ฟังหวยเพื أ, ่นเนาะฟังหวยเพื่นแหละพี่น้องไว้อ่ะจะอะไรฉันว่าที่นี้ก็บเจ้ขอกล่าวคข้ามาสบายดีสวัสดีเด้อเนาะ